สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกสถานการณ์การเมืองไทยกันหน่อยนะครับกำลังเข้มข้นเลย
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ น่าติดตามมาก
โดยเฉพาะเรื่องตำแหน่งนายกของคุณอุ้งอิ้งแพทองธารชินวัตรนะครับ ที่ตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญกำลังจะพิจารณา
ๆ ค่ะ เราก็ยังมีประเด็นเรื่องครม.ชุดใหม่ด้วย ที่ดูจะมีอะไรน่าสนใจซ้อนอยู่
ครับ เราจะคุยกัน2เรื่องหลักๆ ที่เกี่ยวกันนี้แหละครับ เรื่องคดีคุณอุ้งอิงกับเรื่องครม.ใหม่
ได้เลยค่ะ
เริ่มที่เรื่องแรกก่อนเลย คดีนี้ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญได้ยังไงนะครับ
ก็คือมีกลุ่มสวอะค่ะ สมาชิกวุฒิสภา 36 คน
อ๋อครับ
นำโดยคุณมงคลสุรสัจจะ เขาไปยื่นคำร้องให้ศาลวินิจฉัยคุณสมบัติของคุณอุ้งอิง
ครับผม
ซึ่งศาลก็นัดพิจารณาเบื้องต้นแล้วนะคะ วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ที่จะถึงนี้
วันที่ 1 กรกฎาคมนี่มีอะไรที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างครับ
หลักๆเลยนะคะ มี 2 เรื่องที่ต้องลุ้นกัน
ครับ
1 คือศาลจะรับคำร้องนี้ไว้พิจารณาอย่างเป็นทางการเลยไหม กับ 2 อันนี้แหละที่คนจับตามากที่สุด คือถ้าศาลรับแล้วจะสั่งให้คุณอุ้งอิงหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกชั่วคราวหรือเปล่า
อือหือ ตรงนี้สำคัญมาก
ใช่ค่ะ รอจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมา ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนเลยที่หลายฝ่ายกำลังเกรงกันอยู่
จุดนี้เองใช่ไหมครับที่ทำให้มีคนพูดถึงสูตรลุงตู่ขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ
คือพยายามให้คุณอุ้งอิงไปควบตำแหน่งรมว.วัฒนธรรมอีกตำแหน่งหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ แนวคิดก็คือ ถ้าสมมติว่าโดนสั่งให้หยุดทำหน้าที่นายก
ครับ
ก็จะยังเหลือสถานะรัฐมนตรีอยู่ไงคะ เหมือนตอนพลเอกประยุทธ์
อ๋อ ตอนนั้นท่านโดนเรื่องวาระ 8 ปี
ใช่ค่ะ แต่ก็ยังเป็นรมวกลาโหมต่อได้เพราะท่านเป็นอยู่แล้ว
แต่เหมือนว่ากรณีนี้จะมีคนออกมาแย้งเยอะเหมือนกันนะครับ
มีค่ะ มีผู้เชี่ยวชาญ อย่างอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุล หรืออดีตสวคุณสมชัยแสวงการ
ครับ
ท่านว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็มองว่ามันเทียบกันไม่ได้สักทีเดียวครับ
เพราะอะไรครับ อย่างแรกเลยคือ มูลเหตุของคดีมันต่างกัน ของคุณอุ้งอิงเนี่ยคำร้องมันเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต
อ๋อครับ เป็นเรื่องคุณสมบัติพื้นฐาน
ใช่ค่ะ แต่ตอนของคุณประยุทธ์เป็นเรื่องการตีความกฎหมายว่าอยู่ครบ 8 ปีหรือยัง ไม่ใช่เรื่องคุณธรรมจริยธรรมโดยตรง
เข้าใจครับ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมครับ
อีกเรื่องก็คือจังหวะเวลาค่ะ
จังหวะเวลา
คือคุณประยุทธ์ท่านควบตำแหน่งรมมกลาโหมมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเสนอชื่อแต่งตั้งใหม่ตอนที่กำลังจะมีคดี
อ๋อ ไม่เหมือนกรณีคุณอุ้งอิงที่เหมือนจะเสนอชื่อเป็นรมว.วัฒนธรรมช่วงนี้พอดี
ใช่ค่ะ มันก็เลยเกิดคำถามว่า เอ๊ะทำไปเพื่อกันเหนียวทางการเมืองหรือเปล่าอะไรแบบนี้
คุณสมชายแสวงการถึงกับเตือนเลยนะครับ ว่าถ้าศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกจริงๆเนี่ย
ค่ะ
การที่คุณอุ้งอิงถ้าได้เป็นรมว.วัฒนธรรมแล้ว จะยังอยู่ในตำแหน่งก็อาจจะโดนร้องซ้ำอีกได้
เพราะอะไรคะ
เพราะอำนาจในการเสนอชื่อตัวเองในฐานะนายกตอนนั้น อาจจะไม่มีแล้ว คล้ายๆ ตอนคุณเศรษฐาตั้งคุณพิชิตนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือถ้าถูกสั่งหยุดอำนาจในการตั้งรมตก็อาจจะสะดุดด้วย
ประมาณนั้นครับ
ซึ่งตอนนี้สถานะล่าสุดที่เราทราบข่าวกันมาก็คือ มีการนำชื่อคุณอุ้งอิงเป็นรมววัฒนธรรมขึ้นทูลเกล้าไปแล้วนะคะ พร้อมกับครมคนอื่น
ครับ ทูลเกล้าไปแล้ว
ๆ แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการโปรดเกล้าลงมานะคะ แล้วก็ยังไม่มีใครในรัฐบาลออกมายืนยันเป็นทางการ
ว้าว เรื่องรอโปรดเกล้าครมใหม่นี่ก็น่าสนใจนะครับ ดูเหมือนจะนานกว่าปกติหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นข้อสังเกตที่ค่อนข้างจะผิดปกติอยู่นะคะ
ปกติวันเดียวก็ได้เรื่องแล้วใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่จะเร็วกว่านี้ค่ะ ครั้งนี้หลายวันแล้ว แล้วที่น่าสังเกตไปกว่านั้นคือ
ครับ
มีกระทรวงหนึ่งที่ถือว่าใหญ่มากสำคัญมากในสถานการณ์ตอนนี้เลย
กระทรวงไหนครับ
อันนี้ในข่าวไม่ได้ระบุชัดเจนนะคะ แต่บอกว่ากระทรวงสำคัญ กลับยังไม่มีรมวตัวจริง มีแค่รมชรักษาการ
อ้าว แล้วทำไมล่ะครับ เว้นตำแหน่งสำคัญไว้ทำไม
เหตุผลที่มีการพูดถึงกันแบบไม่เป็นทางการนะคะ ก็คือเพื่อรออีกคนหนึ่ง
รอคน
ใช่ค่ะ คนที่เขายังติดเงื่อนไขบางอย่างอยู่ คือยังพ้นจากตำแหน่งสวไม่ครบ 2 ปีตามรัฐธรรมนูญ
โห เว้นตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงใหญ่ไว้รอคนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันก็เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาพอสมควร
เสียงว่ายังไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างแรงค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มา เช่น มีคนตั้งคำถามว่า คุณเอาบ้านเมืองมาเป็นอะไรของเล่นกันได้อย่างไร
อืม
หรือทำไมต้องปล่อยตำแหน่งสำคัญให้ว่างเว้น เพื่อรอใครคนใดคนหนึ่ง อะไรแบบนี้ครับ เหมือนตั้งคำถามเรื่องการให้ความสำคัญกับการบริหารบ้านเมือง
ครับผม
นอกจากเรื่องรอคนแล้ว ประเด็นความเหมาะสมของคุณอุ๋งอิงกับตำแหน่งรมววัฒนธรรม ก็มีคนพูดถึงด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีการตั้งคำถามเรื่องความรู้ความเข้าใจในงานของกระทรวงวัฒนธรรม
ครับ
อย่างในข้อมูลที่ได้มาก็มีพูดทำนองว่ารู้เรื่องหรอ ไม่รู้ หรือบางความเห็นก็ไปไกลถึงขนาดว่า อย่าว่าแต่กระทรวงวัฒนธรรมเลย เป็นหัวหน้ากองสักแผนกหนึ่งในกระทรวงไหนก็ไม่เหมาะแล้ว
โอ้โห
อันนี้ก็ต้องย้ำนะคะว่าเป็นเสียงวิจารณ์จากมุมหนึ่งที่ประกบในข้อมูลไม่ใช่ข้อสรุป แต่ก็สะท้อนว่ามีความกังขาอยู่จริง
ครับผม ฟังดูแล้วสถานการณ์ตอนนี้มันดูมีความไม่แน่นอน มีความเปราะบางหลายจุดเลยนะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ทั้งเรื่องที่ต้องรอผลคดีจากศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็ความไม่ปกติในการตั้งครม.ใหม่
ครับ
ทั้งหมดนี้มันสะท้อนภาพการเมืองไทยที่ยังไม่นิ่ง ยังไม่ลงตัวนะคะทำให้เกิดคำถามตามมาเยอะแยะเลย
ทั้งเรื่องเสถียรภาพรัฐบาล
ใช่ค่ะ ทั้งเรื่องเสถียรภาพ เรื่องประสิทธิภาพ การบริหารประเทศ แล้วก็ที่สำคัญคือ เรื่องเจตนาหรือว่ากลยุทธ์ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจต่างๆ ทางการเมือง
น่าคิดต่อจริง ๆ ครับว่า ความล่าช้าก็ดีหรือว่าข้อติดขัดกลยุทธ์ต่าง ๆ ที่เราเห็นในการจัดครม หรือการรับมือคดีครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับสมการอำนาจ หรือว่าลำดับความสำคัญที่แท้จริงของผู้มีบทบาทในการเมืองไทยตอนนี้กันแน่
เป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ
คงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ